สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสขึ้นมาเที่ยวชม วัดภูผาแด่น โอ้ นะครับ มาปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีเดือนช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะครับโอ้โหบรรยากาศตรงนี้ไม่เคยมีเลย ทำใหม่ครับอาคารหลังนี้ทำใหม่อาคารสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะครับ อาคารหลังนี้ทำใหม่ครับ ทำใหม่ครับ ตรงนี้ยังเป็นสวน นะครับเป็นสวน นะครับสวนป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ นะครับสวยงามครับสวยงามครับ สวยงามครับ โอ้ได้เหรียญเนื้อดวงและเว้ย
น้อยของเขามีตัวพระอาจารย์เพิ่น
ฮะ
ลูกศิษย์เท่าเนี่ย
หลวงปู่ศิลาป่ะ
ทีมงานเนี่ยล่ะ
โอ้โห นะครับทางนี้ก็สวยงามครับสวยงามครับ ครับก็เป็นบรรยากาศสวยงามครับสวยงามครับสวยงามครับ โอ้โหนักท่องเที่ยว อายุ come from you are come from <laughs>
กดละไป
ถ่ายวิดีโอ
อุ้ยค่ะเอ้ย
ถ่ายภาพนิ่งก็ได้นะ
ภาพนี้ก็กดกดไปเลย
แล้วก็กดได้
เดี๋ยวถ่ายเอาก้น
ถ่ายเอาก้นก่อน
ไม่เอา
อ้าวถ่ายภาพนิ่งใช่ไหม โอเคครับโอ้โอเคครับโอเคสวยละ ครับบรรยากาศ บรรยากาศ ที่เก่าแต่ไม่เหมือนเดิม
ที่เก่าแต่ไม่ อะไรก็ตามมันไม่ค่อยเหมือนเดิม
เออ ที่เก่าไม่เหมือนเดิม
ตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่นี่
เออ
เอ้า เธอมาตี
มาแล
มาตาม้
ว
เอา
เสน่ห์ฉันแล้วนี่
โอ้ตากล้องมานำ
เห็นบ่นี่ ตากล้องมานำ
ฮะ
แต่ว่าคือเต่าตุ้ยแต่ก็เลยว่า
ระบาดนี่ฮะ
<laughs>
โอ้ยดอกไม้สีแดงไทยไทยไทย
ไปไปเจอกันไป
ไทยดอกไม้สีแดงนี่สิ
ไปเลยอ้อยเข้าไปเลยเดี๋ยวถ่ายให้
อย่าบังดอกกุหลาบเด้อ
สามสี่ครับสามสี่ สามสี่ครับโอเคครับ
สี่แล้ว
สี่แล้วสี่อีก
สี่อีกก็ได้ โอ้อันนี้อาคารหลังใหม่นะนี่นะแม่นาง
<coughs> นะครับก็ จะพาชมยาวเลยนะครับคลิปนี้จะทำถ่ายยาวๆ
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นพันอะไรวะเนี่ยสวยเนาะ
ต้นปลงค่ะมาแล้วต้องรู้จักคำว่าปลงนะขึ้นมาวัด
เอาปรงปรงเนี่ยมีสัตว์ด้วยดิ
ปลงสิฮะ
มียอดสัตว์ด้วยเนี่ย เออเป็นปนเป็นปงฝรั่ง
อ๋อ
สวย
ศาลาหลังนี้ศาลาหลังใหม่
โอ้นี่ทำใหม่เนี่ย ยาใจคนบุญ <laughs> เออ
สวยไหม ไม่ถ่ายผมไม่ถ่ายรูป
มาทุกทีเจอใหม่ทุกที
ศาลาหลังนี้เป็นศาลาหลังแรกที่สร้าง
โอ้แล้วก็ต่อออกมาใหม่ด้วยดินี่
แล้วก็ต่อยาวไปแล้วก็สร้างหลังนู้นหลังนี้
นี่หลังนี้ใหม่สวยเลยนี่
สวยมากเลยหลังคาแปลกด้วย
เออ
หลังคาเหมือนเรือไหม
อ๋อเขาเรียก
เหมือนเรือ
นี่นี่นี่ก็เฮ็ดใหม่อีกมากแต่ละเทือ
แมนใบเสมาสวยงามจริงๆครับ
ใบโพเนาะใบโพ
ใบโพ
มันเป็นตามันเลย เลยเป็นภาพเลื่อน
สวยงามสวยงามครับสวยงามครับสวยงามจริง
ขึ้นไปทำบุญไหม
ที่ทำบุญเยอะ สวยงามครับสวยงามจริงๆขึ้นมาแน่นแล้วครับเนี่ยสิ่งก่อสร้างแน่นเลยครับ แล้วเรามาดูครับต้นปรงเนี่ยเป็นปรงที่สวยงามครับเนี่ย
ต่างประเทศ
นะคะเขียนผ้าตุงสวรรค์ตามสีวันเกิดค่ะ ผ้าตุงสวรรค์แผ่นละยี่สิบบาทนะคะปัจจัยส่วนนี้นะคะจะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัด
ไปยืนแล้วจะถ่ายรูปให้มันเห็น
โอ้เป็นตุงสวรรค์
นั่นไงโอเคเลย หนึ่งสองสามเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สวยงามครับสวยงามครับ โอ้ยครับเอ้ยเดี๋ยวจะให้ดูครับพี่น้องดูเดี๋ยวครับเนี่ย เสาเนี่ย เสาตัวนี้คล้ายๆเสา คล้ายๆหุ้มทองนะนี่ คล้ายๆทองคำ คล้ายๆทองคำครับ สวยงามจริงๆ
ของผู้สาว
สิบแซ่
จังมาเฮ็ดบ่ให้บุญ แล้วค่อยขาลงมาทำก็ได้
ท่านเข้าไปดูไปชมได้นะ ใครอยากจะตักบาตร
โอ้งาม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  เขาทำไม อันนี้คือต้องค่ำเลย
เราไปตักบาตรได้นะคะ
เนาะ
เออ
แล้วก็อย่าลืมค่ะ
เออ
คือทองโบราณเนาะ
นอกจากศาลาการเจรจา
คือทองโอบไว้เนี่ยนะ
ทองโบราณที่
ทำบุญใหญ่ ทำบุญในที่สูงค่ะทำบุญกระเบื้องนะคะ
เออนี่ไหม เหมือนทองคำครับ
ทำบุญกระเบื้องทำบุญในที่สูงเลยนะกระเบื้อง
สวยมาก
เป็นไม้ธรรมชาตินะครับเนี่ย
จะมุงหลังคาค่ะจะมุงหลังคา
หายากนะครับเนี่ยโอ
ค่ะศาลาบุญบ้ขสวัดท่าผาแด่นเนอะสถานีขนส่งวัดท่าผาแด่นศาลาบุญนะ
ยครับ ศาลา ศาลาตัน
สถานีขนส่งบขส
กันตวีราจารย์ครับเนี่ย
บขสหมอชิดวัดท่าผาแด่นเนอะพาสายบุญขึ้นมานะคะไม่ได้ไปสายใต้สายเหนือนะ
เป็น ทรงเป็นทรงคล้ายๆใบโพนะครับ
ค่ะ
ดูครับเนี่ยยอด
สายวัดท่าผาแด่นนะขึ้นมาบนวัดท่าผาแด่นค่ะ
ยอดตรงนี้นะครับ
บขส หมอชิดวัดท่าผาแด่นจะเปลี่ยนหลังคานะคะ
โอ้พญาครุฑ พญาครุฑ
จะเปลี่ยนหลังคาค่ะ
พญาครุฑ
สวยงามครับโอ
จะเปลี่ยนหลังคาเอาห้ญ้าออกนะเอาเอาแผ่นหญ้าออกนะคะก็
อลังการ อันนี้บริจาค
จะได้เอา นะคะกระเบื้องที่ท่านทำบุญเป็นเจ้าภาพเมื่อแผ่นคนละแผ่นนี้จะเอาไปทดแทน
อันนี้เขียนแผ่นกระเบื้องค่ะสร้างศาลาลานจอดรถข้างล่างนะคะ
แผ่นหญ้ามันใช้ปีนี้ปีที่สี่แล้วนะมันอาจจะนะคะ
อ๋อ เรื่องศาลา
มันมีที่รั่วนะมันรั่วค่ะมันอาจจะขาดเพราะว่าลมแรงลมพัด
ครับดูครับดูบรรยากาศสวยงามครับ
ค่ะเป็นเวิ้งใหญ่เลยนะนะคะเปิดขึ้นเป็นเวิ้งว่างใหญ่เลย
พระพุทธรูปองค์งามแท้พญานาค
นะก็เลยอยากจะ
ถ่ายรูป
เปลี่ยน
ถ่ายเอารูป
เอาหญ้าออกเอาแผ่นหญ้าออกเอาเอากระเบื้องไปคู่แผ่นไม่ได้ใช้งานมาก็เลยขอความเมตตา
ดูบรรยากาศครับ
ขึ้นได้ไหมตรงนี้
ได้นี่นะเขาให้ขึ้น
ไม่ไม่ตรงนี้
ได้
กระเบื้อง
ถ่ายรูป
แผ่นละร้อยบาท
ถ่ายเอารูป
ได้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 
ค่ะแผ่นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
พญานาค
อืม
แผ่นละหนึ่งร้อยบาทค่ะในแผ่นนั้นนี่เราจะเขียนรายชื่อในครอบครัวเราทั้งหมดเต็มแผ่นกระเบื้องเลยเนาะเขียนรายชื่อครอบครัวเราคณะที่มาด้วยกันของเรา
สวยงามครับ นี่ศาลาหลังศาลากันตวีราจารย์ครับ งามครับ
มีส่วนร่วมบุญด้วย
มีศาลาบัง
ไม่ได้มีส่วนร่วม แชร์กันก็ได้เขียนกันก็ได้จะได้บุญด้วยกันนะ
เรียนเลย
เอาถ่ายด้วยนะจ๊ะ ให้ได้ทั้งหลังผมนะ อ่ะ
สอง ใช่คุณ
เดี๋ยวจะถ่ายให้อยู่เนี่ยไปยืนเลย
บอ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ตรงนี้ด้วย
โอ้ยจะเบาอยากถ่ายรูปน้ำเด้ไปฝากไอ้นิว
ไปไปถ่ายไปถ่าย
เฮ้ย
สวย คอยก้อนคำ
ธรรมดา
วัดถ้ำผาแด่น นั่น สวยสวย
มาไหวไหม
เด่นมาก
มาปุ๊บ
ว่าให้โตอยู่กลางซะก่อน กับสาวๆเออนั่น
จะผมงามเนาะ
เออ นั่นโอ้ หนุ่มรอกับสาวสวย
ไว้ในอู
อย่าเพิ่งเดิน
แล้วก็
เดี๋ยวจะเฝ้าให้เขาแล้วซะก่อน
เออเจ้าสามคนก่อนบอก
ไงถามหาปือปือก็อยู่นี่ไง
ค่ะ มาปื้มมา จะส่งมาให้นิวนะ
ไม่ว่างไปตัวที่เขาที่ว่า
ก็ได้ เขาไม่มาเขาส่ง
นั่งดำ
หนึ่งสอง แข่งมือโปกันนะ อันนี้มือมือโป้ด้วยนี่
ทุกคนน้ำแดง
มือโป้มือโป้
ระวังกำแพงพัง
หนึ่งสอง
โอเคครับสวยงามครับ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้หนึ่ง
สวยงามจริง
โอเค
ถ้าให้กระเป๋าเลย ไม่คือว่าถ้าให้กระเป๋าได้นะ
นอนไป
สวยงาม
ทำเดิน
จ๋า อยากถ่ายมุมเนี้ยกับเธอ ใครถ่ายรูปให้เราได้ดิ ถ่าย โอเคนะ
โอ้เป็นรู้แต่ถูกหวยถูกหวยไหม
เอาถ่ายรูปให้หน่อยมุมนี้
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปให้หน่อย
แม่นาง นี่
เดี๋ยวเอาเลือกสวยก่อน ตรงกลาง
ได้ยัง
เอานี่เอากล้องไหน
ดูกล้องเพื่อน
เอากล้องได้เหรอ เอาโลดคนละ